สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheLy นะฮะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะไม่ยาวมากฮะวันนี้เราจะมาพูดถึง Podcast กันว่ามันคืออะไรฮะแล้วมีความเป็นมาอย่างไรนะฮะโอเคไปเจอกันในคลิป ก็โดยส่วนตัวผมนะฮะอย่างนี้ก็เริ่มมาฟัง Podcast บ่อยขึ้นนะฮะ ก็ทุกวันนี้ก็จะฟังของ The Standard นะฮะสาระเขาแน่นดีฮะ แล้วก็มี หลายๆรายการเลยด้วยครับมีหลายประเภท เช่น Money Coach ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับ คำนี้ดีก็จะเป็นพวกคำศัพท์สำนวนภาษาอังกฤษนะฮะ Are you okay ก็ส่วนใหญ่จะไปทาง โรคต่างๆหรือ การจัดการความคิดอะไรประมาณนี้นะ I hate my job ก็แบบเกี่ยวกับการทำงานอะไรประมาณนี้ รายการความสุขโดยสังเขป เกี่ยวกับออกกำลังกายก็มีนะฮะ มีหลายอย่างเลยก็ ลองเข้าไปฟังกันดูครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า มาพูดถึง ที่มาของชื่อกันก่อนนะครับก็ Podcast เป็นคำผสมระหว่าง iPod และ broadcast นะฮะ ทั้งนี้คำว่า Podcast เป็นชื่อที่ใช้เรียกเทคโนโลยี ที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานั้น ซึ่งถูกเสนอขึ้น โดยคอลัมนิสต์ The Guardian และนักข่าว BBC Ben Hammersley เหตุเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 2547 นะฮะ ขณะที่กำลังเพิ่มเติมเนื้อหาให้ชัดเจนขึ้น ในบทความของหนังสือพิมพ์ The Guardian ทำให้คำนี้ถูกใช้ครั้งแรกในชุมชนบล็อกออดิโอ หรือ Audio Blogging Community นะฮะ ในเดือนกันยาปี 2547 เช่นกันนะเมื่อ Danny Gregoire ใช้คำนี้ลงไปในข้อความที่ส่งหาผู้พัฒนา iPod จากจุดนี้จึงถูกนำไปใช้ต่อโดยอดัม เคอร์ลีย์ถึงแม้ต้นกำเนิดของคำนี้จะมาจาก iPad แต่ผู้ใช้ก็สามารถเข้าถึง Podcast ได้โดยใช้คอมพิวเตอร์หรือ อุปกรณ์ที่สามารถเล่นไฟล์สื่อได้ อีกทั้งคำว่า Podcast ยังเคยใช้ทำนายถึงการสนับสนุน Podcast ของ Apple อย่างจริงๆจังๆลงใน iPod หรือที่ต่อมารู้จักกันในชื่อ iTunes อีกชื่ออื่น ที่ใช้เรียก Podcast คือ Netcast ซึ่งเป็นความตั้งใจที่จะทำให้คำนี้เป็นกลางโดยไม่มีการอ้างถึง iPod ของ Apple โดยชื่อนี้ถูกใช้ในเครือข่ายของ TWiT.tv นอกจากนี้ยังมีบางแหล่งข้อมูลอื่นอ้างว่า POD ย่อมาจากคำว่า
Portable on demand.
ซึ่งแปลว่าความต้องการที่พกพาได้ ด้วยเหตุผลที่คล้ายคลึงกับกรณีของ net cast สำหรับ Podcast หรือ Podcast นั้นในตอนแรกเป็นแอปที่ติดตั้งมาพร้อมกับ iPhone และ iPad แต่ตอนนี้ทางฝั่ง Android ก็มีนะครับ ใน YouTube ก็มีเยอะแยะมากมาย ผมก็ฟังจาก YouTube ซึ่งมันก็คือรายการเผยแพร่เสียงผ่านทาง Platform ออนไลน์ฮะ โดยมีผู้ดำเนินรายการออกมาเล่าเรื่องต่างๆ หรืออาจจะเป็นการให้สัมภาษณ์ให้อารมณ์คล้ายกับว่าเรากำลังฟังรายการวิทยุ ใช้เวลาในการฟังไม่นาน เป็นคอนเทนต์ที่กระชับตรงประเด็น ซึ่งตอบโจทย์คนในยุคสมัยนี้ที่มีพฤติกรรมการใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ มีการสำรวจพฤติกรรมการฟัง Podcast ออกมาว่าคนมักฟังเวลาออกกำลังกายขณะทำงาน แต่ส่วนใหญ่มักฟังขณะเดินทางฮะ ใช่ครับ ผมก็ฟังขณะเดินทางแล้วก็ทำงานด้วย ออกกำลังกายด้วย ซึ่งก็มี Podcast ที่น่าสนใจมากมายในปัจจุบัน ที่ฟังแล้วสร้างความบันเทิง ฟังแล้วให้ข้อคิด ฟังแล้วให้กำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น เทียบได้กับการอ่านหนังสือ ที่จะทำให้ผู้อ่านสามารถเข้าถึงจินตนาการของตนเองได้มากกว่าการดูหนังทั้งๆที่มันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ตามได้นั่นเอง นอกจากนั้นการเล่าเรื่องของ Podcast ยังเป็นการเล่าเรื่องที่เตรียมพร้อมสำหรับการเล่าเรื่องแบบไม่มีภาพประกอบตั้งแต่ต้น ทำให้สามารถสื่อสารได้ตรงจุดกว่าการเปิดทีวีค้างเอาไว้นั่นเองนะ ก็เป็นข้อมูลสั้นๆนะ เอามาจากวิกิพีเดียนะฮะ ประมาณนี้นะ ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็อย่ามาเจอกันคลิปต่อไปไปแล้ว